มื้อนี้อยากกินซาซิมิข้าวเหนียวหน้าปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินแฮง ยายแก้วก็ทำการนี่ค่ะ ซาซิมิหน้าปลาร้า ไส้นุ่มๆ ไส้นิ่มๆ นะคะ ไส้เยิ้มๆ เห็นบ่ค่ะ นี่ ซาซิมิหน้าปลาร้า ปลาร้าบองด้วยนะ แซ่บ แซ่บค่ะ สูตรนี้อร่อยแน่ๆ นะคะ ซาซิมิหน้าปลาร้า หน้าเยิ้มๆ โอ้ย แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวฮ้อนๆ ยายแก้วนึ่งเป็นหวดนะคะ วันนี้ยายแก้วนึ่งเป็นหวดนะคะ นี่เห็นไหมคะ นึ่งสุกแล้วนะคะ พร้อม ซาซิมิหน้าปลาร้าบอง เจ้าค่ะ